Welcome to Mae Hong Son Municipal School Primary Department.
尊敬各位评委，各位大家好，欢迎大家演讲叶丰送服饰学校。
เหมาสูงค่ะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เทศบาล 3 แผนกประถมศึกษา ขอต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบที่ 5 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
โรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เทศบาล 3 แผนกประถมศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 33/3 ถนนนาวาคชสาร ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย โดยมีนายณัฐพัฒน์ เลิศการค้าสุข เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากร จำนวน 24 คน ดูแลนักเรียน 391 คน ใน 17 ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนมีอัตลักษณ์ ร่าเริงสมวัย มีน้ำใจงาม และเอกลักษณ์ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่หล่อหลอมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การสืบสานการแสดงพื้นบ้านไทยใหญ่ การแข่งขันกีฬา การแข่งขันทักษะทางวิชาการ และเรียนรู้สืบสานศิลปวัฒนธรรมในชุมชน โรงเรียนดำเนินงานภายใต้คำขวัญ วินัยดี มีวิชา กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชน และวิสัยทัศน์ โรงเรียนเป็นฐาน สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำปรัชญา พัฒนาความรู้ สู่คุณภาพผู้เรียน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน คือพระธาตุดอยกองมู และในการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 โรงเรียนได้รับผลการประเมินระดับดีเยี่ยม จากข้อเสนอแนะของสมศ.ในรอบที่ 4 โรงเรียนได้นำข้อเสนอแนะมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องและต่อยอดกิจกรรม เช่น การสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมเรียนรู้แบบบูรณาการ และเผยแพร่ผลการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์และเว็บไซต์โรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมข้อมูลมาตรฐานการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพภายในโรงเรียนดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรโรงเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนานักเรียน ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ มีความสามารถในการอ่าน เขียน สื่อสาร และคิดวิเคราะห์ ด้วยกระบวนการ Active Learning ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ทั้ง 8 กลุ่มสาระ ได้รับรางวัลระดับเขต ภาคเหนือ และประเทศ คือผลสัมฤทธิ์ที่พิสูจน์ความสำเร็จ ตัวชี้วัดที่ 1.2 นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรโรงเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและวินัย เช่น การทำความสะอาดจุดรับผิดชอบ การอบรมสมาธิร่วมกับสถาบันจิตตานุภาพ กิจกรรมคารวธรรมทุกเช้าหน้าเสาธง การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะนักเรียนที่หลากหลาย ทางด้านผู้นำ จิตสาธารณะ และความเป็นไทย เช่น โครงการสภานักเรียน ค่ายลูกเสือ ค่ายอนุรักษ์ธรรมชาติ ธนาคารโรงเรียน และการสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยใหญ่ ตัวชี้วัดที่ 1.3 นักเรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยการตั้งเป้าหมาย วางแผน และประเมินตนเอง ผ่านกิจกรรมโครงงาน แฟ้มสะสมงาน และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ กิจกรรมศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ และทัศนศึกษาเปิดโลกกว้างให้กับนักเรียน เป็นการบูรณาการการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน เสริมสร้างประสบการณ์ตรงจากแหล่งเรียนรู้จริงในชุมชน มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของโรงเรียน โรงเรียนได้เปิดโอกาสให้คณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการโรงเรียนและชุมชน มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบท สภาพปัญหา และความต้องการของนักเรียนและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่เชื่อมโยงนโยบายระดับชาติ ท้องถิ่น และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โดยมีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม มีการนำผลการประกันคุณภาพภายใน และการประกันคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารโรงเรียนมีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง สนับสนุนการจัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC และบริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาครูตามจุดเน้นที่หลากหลาย เช่น การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การส่งเสริมทักษะการจัดกิจกรรม Active Learning และแนวทางการดูแลนักเรียนจากภัยคุกคาม โดยมีการจัดอบรมทั้งภายในและภายนอก มีการประเมินผลลัพธ์จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ตามแผนปฏิบัติการ โดยผู้บริหารและครูหัวหน้ากลุ่มสาระ มีระบบการประเมินผลการสอน สะท้อนผลย้อนกลับแก่ครู และนำไปใช้ปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชน PLC อย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดหาสื่อเทคโนโลยี และอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับวัย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น แท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ในห้องสมุด มีสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน พร้อมมีการประเมินและปรับปรุงสื่อโดยครูอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนจัดบริการโภชนาการที่เหมาะสม มีห้องน้ำที่สะอาด มีการตรวจสุขภาพประจำภาคเรียน มีมาตรการป้องกันโรคและอุบัติเหตุ พร้อมการอบรมและซ้อมรับมือภัยพิบัติ แผนเผชิญเหตุ ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัด และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียนด้านการจัดการเรื่องทุนการศึกษา การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อนักเรียนกรณีที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนานักเรียน โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น เทศบาล โรงพยาบาล สาธารณสุข วัด สถานีตำรวจ สถาบันไทยใหญ่วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ICT แม่ฮ่องสอน Smart Grid Smart Brain ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน และเทศบาลเมืองไหลปินประเทศจีน ในด้านการศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนครู นักเรียน รวมถึงการสนับสนุนการเรียนหลักสูตรระยะสั้น เพื่อร่วมกันสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพนักเรียนในทุกด้าน มาตรฐานที่ 3 การจัดการเรียนรู้เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูได้ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยยึดบริบทของโรงเรียน วัฒนธรรมไทยใหญ่ และความต้องการของท้องถิ่นเป็นหลัก มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน ร่วมกับครู ผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ จึงบูรณาการทักษะชีวิต การคิดวิเคราะห์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน รวมถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ทั้งในระดับชั้นเรียน และระดับโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีระบบติดตามและประเมินผล เพื่อนำไปปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลง ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูทุกคนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการใช้เทคโนโลยี กิจกรรมที่มีความหลากหลาย เช่น โครงงาน เกมการเรียนรู้ การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน และกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทยใหญ่ เพื่อส่งเสริมทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่ดี จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเลือกทำกิจกรรมตามความถนัด มีปฏิสัมพันธ์กับครู เพื่อน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงชีวิตจริง ทำให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่ชัดเจน ใช้หลากหลายวิธีการ เช่น แบบประเมินชิ้นงาน แบบฝึก แฟ้มสะสมงาน แบบสังเกต และการประเมินตนเองของนักเรียน ระบบข้อมูลรายบุคคลของนักเรียน ถูกจัดเก็บในแฟ้มสะสมงาน สมุดรายงานผลการเรียน และระบบดิจิทัล เช่น Google Drive ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการรับทราบพัฒนาการของบุตรหลาน ผ่านสมุดบันทึกการเรียนรู้ การประชุมผู้ปกครอง กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง และกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ครูนำผลการประเมินมาใช้วางแผนปรับการสอนเฉพาะรายบุคคล ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนให้พัฒนาอย่างเต็มที่ การบริหารงานของโรงเรียนดำเนินไปอย่างเป็นระบบ โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ที่มีเป้าหมายร่วมกันในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน การช่วยเหลือเกื้อกูล และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับในระดับสูง และได้รับรางวัลสำคัญหลายรายการ อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการออม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยอดเงินฝากโครงการธนาคารโรงเรียนเกิน 3 ล้านบาททุกปีการศึกษา รางวัลเหรียญทองการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาของครู ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ประจำปี 2565 ครูได้รับรางวัลลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ปี 2567 ครูได้รับรางวัลเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 ปี 2568 รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันพูดภาษาจีน เหรียญเงินการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปี 2565 ภาคเหนือ การทดสอบ NT คะแนนเต็มร้อยในวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ประจำปี 2566 การทดสอบ O-NET คะแนนเต็มร้อยในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันโครงงานสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการภาคเหนือ ปี 2568 รางวัลชนะเลิศนักร้องลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ในงานเทศกาลทุ่งดอกบัวตองบานอำเภอขุนยวม 3 ปีต่อเนื่อง ประจำปี 2565 ถึง 2567 และรางวัลชนะเลิศตะกร้อลอดห่วงสากล กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ปี 2567 และ 2568 ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องยืนยันของความมุ่งมั่น ความสามัคคี และศักยภาพของโรงเรียน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐาน โรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เทศบาล 3 แผนกประถมศึกษา จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนเติบโตอย่างสมบูรณ์ เรียนรู้อย่างมีความสุขในทุกวัน และอยู่ในสังคมบนพื้นฐานของความเป็นไทยอย่างยั่งยืน